ประมาณนี้ครับพี่น้องผม สำหรับช่วงนี้ เป็นช่วง ของขน นะครับ ขนนี่คือหญ้าขนนะครับ มันเป็นขนแนวอื่นนะครับ นะครับแปลงหญ้าขนนะครับอันนี้เป็น หญ้าที่ปลูกไว้ ปีที่แล้วนะครับ ประมาณฝนที่แล้วนะครับ ปีนี้ก็เริ่ม ขึ้นเต็มที่นะครับหลังจากที่ตัดไปประมาณ สองสาม รอบนะครับ ก็ใช้เวลาในการ เจริญเติบโตแล้วก็ แพร่ขยายเนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็ใส่วิธีการใส่รถไถเหยียบเอานะครับ วางเป็นแถวแล้วก็เอารถเหยียบนะครับเพิ่นก็จะขึ้นตามคลอง แล้วก็เลื่อยไปเองนะครับเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับที่เอาไว้แก้ปัญหาพื้นที่ น้ำขังนะครับสำหรับพี่น้องที่ปลูกหญ้าในหน้าเขาแล้ว เอ่อ เกิดปัญหาน้ำขังนะครับก็ใส่หญ้าขนในการ แก้ไขนะครับ เป็นวิธีการที่ง่ายสุดนะครับ ถ้าเราบ่อยากปรับ ดินนะครับ ปรับแต่งที่หน้า เราก็ใส่หญ้าขนนะครับ เอา หญ้าที่มีคุณสมบัติในการตอบโจทย์พื้นที่นะครับมาปลูก ครับสำหรับหญ้าขนก็จะเป็นหญ้าที่โปรตีน เอ่อ เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โปรตีนอาจจะน้อยนะครับแต่ว่าประโยชน์เยอะนะครับเนื่องจากเพิ่น มีลำต้นที่ แข็งกรอบนะครับ ก็ ไฟเบอร์จะหลายนะครับจะใส่ในการ ช่วยในการย่อยอาหารนะครับ สำหรับหญ้าขน สำหรับผมก็จะใส่ให้กิน แทนฟางนะครับสำหรับหน้าฝน นะครับสำหรับหญ้าขนนะครับ นี่ครับ ตัดแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะค่อนข้างจะแก่นะครับแก่เกิน เพราะว่า <laughs> ไม่มีเวลามาตัดนะครับ จริงๆต้องให้สูงประมาณนี้นะครับ ครับประมาณหนึ่งเมตรกำลังดีนะครับ ก็สำหรับที่ตัดง่ายนะครับกับประมาณ นี่นะครับ แปดสิบถึงหนึ่งเมตรนะครับถ้าสูงนะครับ นี่ครับแปลงนี้สองเมตรขึ้นนะครับ ว่าง่ายๆก็คือ ล่มแล้วก็เลื่อยขึ้นนะครับ ปัญหาก็คือจะตัดยากแน่นะครับ ข้อเสียคือจะตัดยากแน่ นะครับข้อดีคือได้หลายนะครับนี่ครับกองหนึ่งนี้ มโหฬารนะครับนี่ อาจจะ เบิ่งได้หน่อยนะครับแต่ว่าแบบหลาย นะครับ สำหรับ ที่เห็นเห็นอยู่นี้นะครับก็จะนำไปปลูกนะครับ นะครับของแปลง หน้าหญ้าข้างล่างนะครับ ที่ติดกับขอกนะครับเพราะว่า แปลงนั้น ปลูกหญ้าในไปกะเรียบร้อยนะครับ ปลูกแพงกุหลาบไปกะ ไม่ตายแต่ก็ไม่โตนะครับบ่ตอบโจทย์ปานใดนะครับ ก็เลยจะเอาหญ้าขนไปจัดนะแทนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับพี่น้องที่มีปัญหา เรื่อง แปลงหญ้านะครับน้ำเปงบ่หมกนะครับ ระบายบ่ได้ นะครับ อีกหนึ่งสายพันธุ์ที่แนะนำก็คือหญ้าขนนะครับ หาง่ายนะครับ ตาม ท้องร่องนะครับข้างคลองข้างทางนะครับ นี่แหละครับ หญ้าขนหญ้าพันปีนะครับปลูกครั้งเดียว กินจนตายนะครับ ข้อเสียคือ เอ่อ ถ้าได้เกิดแล้วนะครับ ตายยากนะครับ เพราะฉะนั้นต้องคิดดีๆนะครับ คนที่หญ้าปลูกหญ้าขน นะครับ เพราะว่าตอเพิ่นจะเลิกนะครับ เพิ่นจะเลื่อยเลิก นะครับ ถ้าจะกลับมาปลูกเขาอีกต้องใส่รถไถออกพุ่นนะครับ แต่ว่าข้อดีก็คือปลูกครั้งเดียวนะครับสามชั่วโคตรนะครับ โปรตีนอาจจะไม่เยอะนะครับ โปรตีนน้อยประโยชน์เยอะนะครับสำหรับหญ้าขน นะครับ สำหรับผมเองก็ ไปแบ่งปันเพิ่นมาโลละห้าบาทนะครับ เพื่อจะปลูกเป็นแปลงไว้แบบนี้แหละครับ เพราะว่าท่านจะไปหาเอาน้ำขางทางขางคลอง นะครับก็ได้อยู่แต่ว่ามัน ปริมาณการปลูกของมันหลายนะครับ มันจะ บ่เพียงพอมันจะช้านะครับบ่ทันการนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับ น้องขนนะครับ ทนแรงทนท่วมนะครับ ทนการเหยียบย่ำ นะครับ สุดๆนะครับ ของบรรดาหญ้าก็คือขนนี่แหละครับ ทนควายแมบนะครับบ่ว่าจะเหยียบย่ำนะครับหอนนอนแมบนะครับ กินน้ำท้อนน้ำนะครับ ก็ไม่ใช่อุปสรรคนะครับ ถ้าเป็นหญ้าแนวอื่นก็จะ มีผลกระทบนะครับ อาจจะบางลงหรือว่าตายนะครับ แต่สำหรับน้องขนไม่มีปัญหานะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ หมิงพันเผือกคอคนเลี้ยงควายนะครับ กับพาพี่พี่น้องครับมา อัปเดตแปลง หญ้าขน และ หญ้าขนที่จะนำไปทำการปลูกประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ